ดู ดูใกล้ดิ ดูสิมันจะมีปลาไหมเอาละทีนี้เอา เอาเอาดูดิ เอาละ เอามาดูที่โอ้ดูดูดู ตะเพียนครับตะเพียนใหญ่ตะเพียนใหญ่ นู่นเลยนู่นเลยนู่นเลยตะกล้อง ดูดิ เดี๋ยวให้แหมันลงก่อนครับ แหเผางูดูดูดิ้นดิ้นอยู่ในแหแล้วบุกบักบุกบักแล้ว เดี๋ยวให้แหมันลงก่อน อ่ะมา ดึงเลย จะมีสักกี่ตัวครับมาดูกันเอา เอา หลุด หลุดเฉย โอ้โหสงสัยต้องเปียกซะละ โอ้โหไอเราก็ว่าจะไม่เปียกแล้ว ต้องลงเอาเองครับ <laughs> เชือกหลุด โอ้ย จอมแหอยู่ตรงไหนแล้วทีนี้ โอ้โห เราก็ว่านิ่งแล้วไม่เปียกแล้วหว่านแห มาลุ้นกันว่า จะมีตัวไหม ขั้นแรกหาจอมแหก่อน อ๋อเจอแล้ว โอ้ ไม้เลยเนาะ ว่าแล้วหนักๆนึกว่าปลาใหญ่ <laughs> ติดอะไรเยอะแยะ โอ้ขอลาบเลยเอ้าดู ดูใกล้ดิ ผลงานของเราก็ได้กี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวพอดีเลยฮะเพื่อนๆโอ้โหตัวแบบ แม่ตัวนี้ตัวใหญ่ เนี่ย ใสสวยอยู่ไหมใกล้ดิ <laughs> แม่ถ้าไม่ติดไม้นี่น่าจะได้เยอะ <laughs> มีติดไม้ซะก่อนฮะมาดูใกล้ผลงานปลาตะเพียนได้สวยเลยหน้าทำส้มเลย หน้าทำส้มปลา โอ้ย หมานมาก ขอลองตรงนี้หน่อยฮะ ดูสิจะมีปลาไหม ดูสิ มีกระทุ้งแหบ้างไหม ลากเลยแล้วกัน คราวนี้หวังว่าจะไม่หลุดนะ โอ้โหอ่ะ เม็ดไม้เลย <laughs> โอ้ไม้จริง ใช่ไหม โอ้โห โอ้โห <laughs> โอ้โห จะได้อะไรโอ้เจอตัวหนึ่งตัวหนึ่งอุ้ยตัวใหญ่เลยดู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  โอ้โหนึกว่าไม่ได้ โอ้โห อุ้ยปลาตะเพียนอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ ปลาตะเพียนอะไรเนาะ ดูฮะเพื่อนๆ โอ้ โอ้โห โอ้มาดูใกล้ๆ โอ้โห ดูอ้วนตุ๊บเลยโอ้โหเอามาใกล้ดิตะกล้องโอ้โห โหตัวใหญ่มากดู โอ้โหมันหมานฮะโอ้โหโคมที่สองใช้ได้อยู่ แหมได้ลากไอ้นี่มาเยอะเลย แหมสุดยอด โอ้โหตัวใหญ่มากอ้วนตุ๊บเลย เพื่อนๆดูเทียบกับฝ่ามือฝ่ามือผมเล็กไปเลยฮะโอ้โหโคมที่สองหมันหมานว้า โอ้เต็มเครื่อง